สุดใจหาย 2 นักร้องหมอลำดังอายุสั้นทั้งคู่ ถ้าพูดถึงนักร้องหมอลำที่โด่งดังและมีผลงานเพลงเป็นอมตะย่อมต้องมีชื่อไก่ฟ้าดาดวงและสมโภชน์ ดวงสมพงษ์รวมอยู่ด้วยอย่างแน่นอนแต่เป็นที่น่าเสียดายและใจหายเมื่อนึกถึงเพราะหมอลำชื่อดังทั้งสองท่านได้ล่วงลับไปก่อนวัยอันควรด้วยกันทั้งคู่ไก่ฟ้าดาดวงพลันจากไปด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อช่วงสายๆของวันที่ 23 มกราคม ปี 2536 สิริอายุได้ 32 ปีเศษผ่านมาอีก 11 ปีสมโภชน์ ดวงสมพงษ์ก็จากไปอย่างกระทันหันเมื่อคืนวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2547 ด้วยสาเหตุที่เป็นปริศนาว่าเป็นอุบัติเหตุหรือมีผู้จัดฉากให้เป็นคล้ายอุบัติเหตุเขาจากไปในขณะอายุได้ 50 ปีเศษเท่านั้นเองไก่ฟ้าดาดวงมีชื่อจริงว่าทองอินดาดวงเกิดเมื่อวันที่ 12 กันยายน ปี 2503 ที่บ้านเลขที่ 18/1 บ้านโนนเรือ หมู่ 2 ตำบลหนองบัว อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษเป็นบุตรคนโตจากพี่น้องทั้งหมด 7 คนของพ่อหุ่งแม่จันดี ดาดวง ไก่ฟ้ามีใจรักทางร้องทางลำมาตั้งแต่วัยเยาว์แต่ทางเดินมันตันไปหมดคือไม่รู้จะเดินหน้าด้านนี้แบบไหนยังไงด้วยความที่เขาเกิดมายากจนข้นแค้นจนกระทั่งเขาได้เขียนกลอนผญาส่งไปยังรายการวิทยุของนครแดนสารคามแห่งสถานีวิทยุยานเกราะกรุงเทพเมื่อนครแดนสารคามเห็นฝีมือสำนวนผญาอยู่ในขั้นใช้ได้จึงแนะนำให้เขาแต่งกลอนลำไก่ฟ้าจึงตะลุยแต่งผญาและกลอนลำส่งให้ดีเจนครคัดเลือกไปให้ศิลปินอีสานร้องหลายคนหลายกลอนแต่ช่วงแรกๆยังไม่มีใครรู้จักเขาต่อมาเขาได้รู้จักกับลูกเกดเมืองสกลนักจัดรายการวิทยุคนเด่นซึ่งเอื้อเฟื้อให้เขาร่วมทีมเพลินใจไทยอีสานและเขาก็ได้ร่วมจัดรายการวิทยุที่ชื่อว่าเพลินใจไทยอีสานโดยจัดร่วมกับลูกเกดเมืองสกลอยู่หลายสถานีเช่นยานเกราะ 1305 ยานเกราะ 540 พล1รอเสียง3ยอดสวนมิสกวันเขาใช้นามแฝงในการจัดรายการและแต่งกลอนลำว่าไก่ฟ้าดาดวงหลังจากได้จัดรายการวิทยุไปสักระยะชีวิตเขาจากลำบากยากจนข้นแค้นแสนสาหัสก็เริ่มเข้าท่าแฟนๆรายการของลูกเกดเมืองสกลที่เหนียวแน่นก็เปิดใจอ้าแขนรับเขาไปด้วยทั้งนี้ตัวไก่ฟ้าเองก็จัดรายการด้วยลีลาสนุกสนานร่าเริงและให้ความสนิทสนมเป็นกันเองกับแฟนเพลงจึงเป็นที่รักใคร่ของใครๆในเวลาอันรวดเร็วด้านผลงานกลอนลำที่เขาแต่งนักร้องคนแรกที่นำผลงานของไก่ฟ้าไปลำบันทึกเสียงคือสิริพรอำไพพงษ์และตัวเขาเองก็ร้องด้วยในชุดที่ชื่อว่าทุ่งร้างนางลืมมีกลอนลำเช่นคนกินดินมาตามนัดเป็นต้นโดยผู้สนับสนุนให้อัดเสียงก็คือนครแดนสารคามนั่นเองแม้งานเพลงชุดแรกของเขาเป็นที่รู้จักแค่บางกลุ่มคือเฉพาะกลุ่มแฟนรายการวิทยุของลูกเกดและนครเท่านั้นแต่ก็เป็นจุดสตาร์ทที่ดีไก่ฟ้าดาดวงเดินหน้าสู้ต่ออย่างอดทนจนมีช่องทางและได้รับโอกาสเป็นนักร้องในสังกัดค่ายกรุงไทยออดิโอพร้อมทั้งประเดิมผลงานเพลงชุดแรกซึ่งไก่ฟ้าดาดวงโชว์ฝีมือแต่งเองทั้งชุดนั่นก็คือชุดขอเป็นอ้ายฮักซึ่งกลายเป็นจุดระเบิดให้แฟนๆหมอลำรู้จักเขา ชื่นชอบอย่างท่วมท้นมีลำกลอนฮิตเช่นไก่ฟ้าวอนแฟนศรีสะเกษกันเองลมสาคนอกหักเป็นต้น
อันนี้ล่ะพ่อแม่เอ๋ย เบิดแต่ลำทางสั่นหันทางยาวเจ้าทางลอง พี่ชายลำคือหอดน้องยืนโอ บ่เศร้า
ถึงจุดนี้ไก่ฟ้าดาดวงก็ได้ชื่อว่าเป็นหมอลำอัจฉริยะเพราะทำได้หลายบทบาททั้งเป็นโฆษกนักจัดรายการเป็นนักแต่งเพลงและเป็นนักร้องหมอลำหลังจากงานชุดขอเป็นไอ้ฮักมีกระแสตอบรับดีมากไก่ฟ้าก็เดินหน้าจัดรายการวิทยุและทำเพลงชุดใหม่ตามมาในปี 2535 นั่นก็คือชุดเตือนน้องอย่าร้องไห้ซึ่งเขาแต่งเอง10เพลงอีก2กลอนลำเป็นผลงานของอาจารย์สมพิษและอาจารย์บุญทรงนั่นคือกลอนลำที่มีชื่อว่าเดือน12น้องลืมและตัวไกลใจห่างต้นปีถัดมาคือปี 2536 เขาก็คลอดผลงานใหม่ตามขบวนมาอีกนั่นก็คือชุดหนุ่มนาสัญญาน้องซึ่งกำลังโปรโมทกระแสกำลังดีวันดีคืน
เราเกิดเป็นคนจน ต้องจากคนที่รักบูชา
แต่โดยที่ไม่มีใครคาดฝันในเดือนมกราคมเดือนแรกของปี 2536 ไก่ฟ้าดาดวงก็พลันลาลับกระทันหันโดยก่อนจะเสียชีวิตมีลางบอกเหตุลางสังหรณ์หลายจุดหลายครั้งดังนี้ที่งานสวนสนุกแถวเตาปูนไก่ฟ้ามีคำพูดแปลกๆบนเวทีถึง2ครั้งคือตอนงานลอยกระทงเมื่อปลายปีและงานปีใหม่ซึ่งเขาได้พูดบนเวทีทั้ง2ครั้งว่าจะมีโอกาสขึ้นเวทีที่นี่งานลอยกระทงและก็ปีใหม่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วจากนั้นที่งานสังสรรค์ต้อนรับปีใหม่วันที่1มกราคมปี 2536 ที่ห้องอาหารสาว16เขาก็พูดเป็นลางสังหรณ์ตั้งหลายครั้งว่าจะขึ้นเวทีที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายและที่ห้องอาหาร16ดาลิงซึ่งเขาได้รับเชิญไปร้องเพลงเขาก็พูดอำลาว่าครั้งนี้เป็นการรับเชิญที่16ดาลิงครั้งสุดท้ายของไก่ฟ้าดาดวงนอกจากนี้แม้กระทั่งการพูดในการจัดรายการก็ยังมีคำพูดที่เป็นลางสังหรณ์หลายครั้งมีคนทักและทำนายดวงให้เขา 2-3 คนว่าเขาจะเสียชีวิตภายในปี 2535 หรือภายในต้นปี 2536 โดยไก่ฟ้าเป็นคนเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฝูงฟังเองตรุษจีนปี 2536 ไก่ฟ้ามีงานรับเชิญแถวปราจีนบุรีและภาคอีสานหลายจังหวัดไล่ตั้งแต่วันที่ 22 ไปจนถึงวันที่ 25 มกราคม วันที่ 22 มกราคม ปี 2536 ไก่ฟ้าดาดวงออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครเพื่อไปรับเชิญงานเทศกาลตรุษจีนเวลาประมาณทุ่มเศษโดยเดินทางด้วยรถปิกอัพพร้อมคณะผู้ร่วมทางซึ่งมีโฆษกชื่อดังกาดำและครอบครัวมีคุณจำลองเป็นคนขับรถมีคุณเบิ้มดาดวงโฆษกผู้ร่วมทีมงานและก็มีสาวๆผู้รู้จักมักคุ้นอีก2คนจากกรุงเทพไปถึงอำเภอนาดีปราจีนบุรีซึ่งเป็นงานรับเชิญงานแรกไก่ฟ้าดาดวงได้พบเจอศิลปินรุ่นครูคืออาจารย์ดาวบ้านดอนพร้อมกับลูกทีม สามสาวดาวอีสาน ซึ่งมีดาวรุ่งดาวเรืองดาวโรจน์งานนี้จัดที่วัดโคกสว่างอำเภอนาดี ทั้งไก่ฟ้าและศิลปินที่ไปร่วมงาน คุยกันอย่างถูกคอสนุกสนานกันใหญ่ และยังมีน้องๆแฟนๆในพื้นที่มอบมาลัยน้ำใจอย่างอบอุ่น หลังจากเสร็จงานบนเวที ทั้งไก่ฟ้าดาวบ้านดอน และแฟนๆได้ร่ำลากันหลายครั้งกว่าจะจากกันได้ ซึ่งก็เป็นเรื่องผิดปกติอยู่สักหน่อย ออกจากบริเวณงานแล้วแฟนๆก็ยังตามมาส่งที่รถอีกประมาณ10กว่าคน ร่ำลากันแล้วก็ร่ำลากันอีก ก็ยังไม่ได้ออกเดินทางสักที จนแฟนๆที่นั่นมอบพระเหรียญและของที่ระลึกให้พร้อมบอกลาอีกครั้ง จากอำเภอนาดีปราจีนบุรี พอพ้นวัดโคกสว่าง ไก่ฟ้าก็เอ่ยกับกาดำซึ่งนั่งข้างหน้าด้วยกันว่าพี่ผมขอเอาพระออกจากคอหน่อย มันหงุดหงิดร้อนๆยังไงพี่กล วันนี้ผมใส่ทองทุกเส้นที่ผมมี หนักประมาณ20 บาท แต่ไม่มีพระห้อยคอสักองค์นะพี่ เพราะมันร้อน พูดเสร็จแล้วเขาก็ปลดพระและวัตถุมงคลออกทั้งหมด ซึ่งกาดำก็ไม่ได้เฉลียวใจทักท้วงอะไร แล้วชาวคณะก็เดินทางต่อ ผ่านเส้นทางสายกบินโคราช ซึ่งการเดินทางเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ไม่ค่อยมีใครง่วง เพราะไก่ฟ้าชอบหาเรื่องต่างๆมาคุย แก้ง่วงได้อย่างต่อเนื่อง ผู้ร่วมเดินทางทั้งคันรถต่างก็หัวเราะขบขันไปตลอดการเดินทาง และดูเหมือนไก่ฟ้าอยากจะขอขับรถเองตั้งแต่เริ่มเข้าเขตอำเภอปักธงชัยแล้ว แต่เมื่อได้รับการทัดทานอย่างแข็งขันเด็ดขาดของกาดำ การเดินทางเลยดำเนินต่อไป ถึงโคราชเที่ยงคืนเศษๆจึงพักทานอาหารรอบดึกที่นั่น เมื่อถึงโต๊ะอาหาร ไก่ฟ้าก็มีคำพูดแปลกๆ โดยหันไปคุยกับเด็กๆก่อนว่า วันนี้อาไก่ขอเลี้ยงโอเล่เองนะ จะกินอะไรโอเล่สั่งเอาเลย อาจ่ายเอง เพราะอาไก่ไม่มีโอกาสเลี้ยงโอเล่อีกแล้วนะกาดำเลยทักท้วงขึ้นว่าพูดยังกับว่าจะรีบตายจากกันพรุ่งนี้แน่จากนั้นชาวคณะก็เดินทางต่อออกจากโคราชมุ่งสู่ยโสธรเพื่อส่งกาดำลงที่อำเภอคำเขื่อนแก้ว ตลอดเส้นทางและตลอดคืนไก่ฟ้าดาดวงพูดคุยสนุกสนาน หัวเราะเสียงดังกว่าทุกครั้งอย่างผิดปกติ พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่คาดไม่ถึงว่าเขาจะกล้าเล่าออกมา ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ ไก่ฟ้าก็เอามาเล่าเหมือนกับเรื่องเพิ่งผ่านไปหยกๆจนกาดำเอะใจในบางเรื่องที่ไม่คาดคิดว่าไก่ฟ้าจะกล้าพูด ชาวคณะเดินทางไปถึงจุดหมายคือบ้านขี้เหล็กอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรประมาณเกือบจะ9 โมงเช้าของวันที่ 23 มกราคม ปี 2536 ที่นั่นใครต่อใครในหมู่บ้านออกมารุมทักทายกันให้เจี๊ยวจ้าวไปหมดตามประสาคนรู้จักมักคุ้นกัน จุดนี้ก็มีอาการผิดปกติเกิดขึ้นอีกครั้งกับไก่ฟ้า คือโดยทั่วไปคนเราก่อนจะจากกันก็ร่ำลากันเป็นธรรมดาก็น่าจะพอแล้ว แต่วันนั้นหลังจากส่งกาดำถึงบ้านก่อนจะจากกันไก่ฟ้าทั้งไหว้ร่ำลาทั้งขอโทษที่เคยคิดร้ายในอดีต ซึ่งกาดำเองก็ไม่รู้ตัว ก่อนจากไก่ฟ้านัดหมายกับกาดำว่าพรุ่งนี้เช้าผมจะมากินลาบเป็ดที่นี่ แล้วเราจะไปเยี่ยมน้องเขียว บ้านบัวขาวอำเภอมหาชนะชัยนะ แล้วเราค่อยไปเยี่ยมวงสาธิต วงรุ่งโรจน์และวงสิริพร แล้วค่อยไปงานบ้านน้องลา ขี่ควายตู้ที่อำเภอราศีสไลยผมไปละพี่ พูดแล้วไก่ฟ้าก็คุกเข่าลงกราบกาดำทั้งที่พื้นบ้านตอนนั้นเปียกแฉะเพราะฝนตกเมื่อตอนค่อนรุ่ง จนกาดำเองก็เอะใจ รีบพยุงไก่ฟ้าแล้วพูดว่าเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นักมวยรุ่นพี่กับนักมวยรุ่นน้องนะแบบนี้ใจคอไม่ดีว่ะหลังจากส่งดีเจกาดำเสร็จสรรพที่บ้านขี้เหล็กอำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรชาวคณะซึ่งมีไก่ฟ้ามีเบิ้มดาดวงและคุณจำลองเป็นคนขับพร้อมกับสาวๆอีก2คนก็มุ่งหน้าสู่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลก่อนเพื่อส่งน้องๆให้ถึงจุดหมายปลายทางซึ่งก่อนจะจากกันไก่ฟ้าก็ได้เอ่ยปากอำลาน้องสาวคนนั้นว่าลาก่อนนะน้องไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะเราอยู่กันคนละโลกตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปจนน้องสาวคนนั้นแปลกใจหน้าถอดสีด้วยความกังวลใจในคำพูดของไก่ฟ้าจากอำเภอเดชอุดมก็มุ่งหน้าสู่อำเภอตระการพืชผลโดยมีจุดหมายคือบ้านน้ำคำอำเภอตระการพืชผลซึ่งเป็นบ้านแฟนของไก่ฟ้าดาดวงช่วงนั้นเป็นช่วงถนนที่ไก่ฟ้าชำนาญทางมากเพราะเขาเดินทางเข้าออกเป็นประจำทุกเดือนเรียกว่าหลับตาก็รู้ว่าตรงไหนเป็นหลุมตรงไหนเป็นโค้งจึงคิดว่าปลอดภัยแน่แล้วไก่ฟ้าจึงขอเปลี่ยนกับคุณจำลองซึ่งกำลังขับรถมาขอขับเองซึ่งคุณจำลองก็ไม่ได้ขัดข้องแต่ประการใดเพราะเห็นว่าเป็นทางที่เขาคุ้นเคยและแล้วเมื่อไก่ฟ้าขับรถคู่ใจจนจะถึงหมู่บ้านน้ำคำนาทีมรณะก็มาถึงสุดวิสัยที่จะแก้ไขได้เมื่อรถที่เขากำลังขับเกิดเสียหลักดิ่งลงจากถนนสูงประมาณ3เมตรกระเด็นกระดอนพุ่งเข้าไปชนกับตอไม้อย่างแรงจนสภาพรถพังยับเยินและนี่ก็คือจุดจบชีวิตของไก่ฟ้าดาดวงที่จากไปอย่างไม่มีใครคาดฝันและจากไปท่ามกลางลางสังหรณ์คำพูดการกระทำแปลกๆของเขาซึ่งไม่มีใครเข้าใจว่าเหตุใดหมอลำดังถึงใช้คำพูดแบบนั้นและกระทำแบบนั้นแม้ไก่ฟ้าดาดวงจะจากไปร่วม30ปีแล้วแต่ถึงทุกวันนี้ผลงานเสียงร้องเสียงลำของเขาก็ยังอยู่ในใจของแฟนหมอลำอย่างไม่เสื่อมคลายสมโภชน์ดวงสมพงษ์นักร้องหมอลำชื่อดังที่มีหน้าตาหล่อเหลาที่สุดคนหนึ่งในวงการเพลงหมอลำและโด่งดังสร้างชื่อจากเพลงเมียป๋าเพราะซาอุ
ชีวิตเราเศร้าระทมขมขื่นทุกวันคืนไม่มีวันจะเหือดหาย
รอรักที่อู่รถ
อานิจจาเกิดมาเป็นช่างซ่อมตัวแม่มองพร้อมดำทำแต่งานรอรับพักอยู่ที่อู่รถแสนรันทดซ่อมรถไปเรื่อยๆไอ้มีรถแต่นไอ้มีรถแต่นถึงวันแลงบ่ไหว
และเต้ยอีแตน สมโภชน์ดวงสมพงษ์มีชื่อจริงว่าสมโภชน์สาทันเกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2496 ที่บ้านหัวนา ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น บิดาชื่อนายซุย สาทัน มารดาชื่อนางเคลือบสาทัน มีพี่น้องทั้งหมด 8 คน โดยสมโภชน์เป็นคนที่ 5 หนุ่มสมโภชน์เรียนจบชั้นมศ.3 จากโรงเรียนหนองเรือวิทยา อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น เขาเป็นเด็กที่ชอบร้องรำทำเพลงมาตั้งแต่วัยเยาว์ และเฝ้ามองหาลู่ทางที่จะเอาดีด้านร้องเพลงตามความฝันของหนุ่มบ้านนอกคนหนึ่ง แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้เข้าสู่วงการเพลง โดยได้ไปอยู่กับวงดนตรีสรเพชรพินโย ซึ่งเป็นทั้งนักแต่งเพลงและนักร้องโด่งดังจากเพลงชุดหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือที่ร้องคู่กับน้องนุชดวงชีวันถือได้ว่าหนทางไปสู่ดาวของสมโภชน์ ดวงสมพงษ์นั้นค่อนข้างราบรื่นและมีโชคเข้าข้างเพราะหลังจากได้รับโอกาสให้ได้ร้องเพลงบันทึกเสียงผลงานเพลงชุดแรกเพลงแรกที่เขาบันทึกเสียงคือเพลงเมียป่าเพราะสาอุผลงานการแต่งของครูสรเพชรพินโยก็กลายเป็นเพลงฮิตเป็นกลอนลำที่โดนใจติดหูคอเพลงคอหมอลำทันทีเนื้อร้องทำนองที่สะเทือนใจโดนใจเพราะแต่งมาจากเรื่องจริงประกอบกับหน้าตาที่หล่อเหลาเสียงร้องที่มีเสน่ห์ของสมโภชน์ ดวงสมพงษ์หนุ่มนักร้องหมอลำหน้าใหม่ในยามนั้นรวมไปถึงความลงตัวของดนตรีทำให้เขาแจ้งเกิดได้อย่างสวยงามและผลงานที่ตามมาซึ่งครูสรเพชรพินโยแต่งให้ก็กลายเป็นเพลงดังอมตะจนถึงทุกวันนี้หลายเพลงเช่นเพลงรอรักที่อู่รถที่ร้องว่า
อานิจาเกิดมาเป็นช่างซ่อมตัวแม่มองพร้อมดำทำแต่งงาน
อีกเพลงคือเต้ยอีแตน
ไอ้มีรถแต่น ไอ้มีรถแต่นถึงวันแรงหน่อย
อีกเพลงที่สร้างชื่อให้เขาก็คือเพลงเสน่ห์ไม้สาวแต่งโดยอาจารย์ศักดิ์ลานไส
ฉันเจอตอนเธอเป็นมาเสียดายเสียดายไม่น่าจะสายน้อเรา
หลังจากสร้างชื่อโด่งดังเกรียวกราวต่อเนื่องอยู่หลายปีสมโภชน์ ดวงสมพงษ์หายหน้าไปจากวงการหลายปีจนกระทั่งเมื่อปลายปี 2537 ก็ได้ให้สัมภาษณ์นิตยสารราชาเสียงทองฉบับเดือนพฤศจิกายนดังต่อไปนี้ก่อนอื่นต้องถามกันหน่อยละว่าหายหน้าหายตาไปไหนกันมาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวผมเองไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับผมก็ยังใช้ชีวิตวนๆเวียนๆอยู่ในวงการนี้เหมือนเช่นเดิมนั่นแหละเพียงแต่ผมไม่ได้ออกผลงานเอาไว้ให้แฟนๆได้ฟังกันแฟนๆเพลงบางท่านเขาก็เลยคิดว่าผมคงจะต้องหายหน้าไปทำอะไรอย่างอื่นแน่แต่ที่แท้แล้วไม่ใช่ผมก็ยังอยู่ในวงการนี้เพื่อรับใช้แฟนๆเพลงอยู่ดีซึ่งแฟนเพลงทางต่างจังหวัดเขาจะรู้ดีประมาณกี่ปีนะที่หยุดไปก็ประมาณ5ปีครับแต่ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้ทิ้งวงการนี้ไปแน่ใช่ไหมครับผมยืนยันได้เลยว่านอกจากผมจะยังมีวงเพื่อออกรับใช้แฟนๆเพลงแล้วผมก็ยังรับเชิญร้องเพลงตามห้องอาหารอยู่ส่วนบางครั้งบางคราวก็มีที่ผมได้ถูกรับเชิญไปโชว์ตัวที่ประเทศญี่ปุ่นกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพื่อไปเผยแพร่วัฒนธรรมต่างๆของประเทศไทยเรารู้สึกยังไงบ้างที่ไม่มีผลงานออกมาพบปะกับแฟนๆเลยก็รู้สึกเหงาเหมือนกันครับเพราะในขณะที่ผมเดินสายอยู่หรือว่าผมถูกรับเชิญไปร้องเพลงตามที่ต่างๆแฟนเพลงเขาก็จะถามว่าเมื่อไหร่ผมจะออกเทปกับเขาสักทีซึ่งระหว่างนั้นจริงๆแล้วก็ได้มีบริษัทหลายๆบริษัทที่เขาติดต่อมาให้ผมไปทำแต่ความรู้สึกขณะนั้นผมยังไม่อยากจะทำคือผมยังสนุกกับการทำงานของผมตรงนี้อยู่และอีกอย่างที่สำคัญนั้นก็คือผมได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วว่าถ้าผมคิดจะทำอัลบั้มออกมาอีกสักครั้งผมก็จะทำกับทางบริษัทอโซนาที่เป็นต้นสังกัดเดิมของผมนั่นแหละผมจะไม่ทำกับบริษัทอื่นหรอกคือมันอาจจะเป็นเพราะความรู้สึกผูกพันที่มีให้กันมานานแบบมันนานจนเป็นความไว้ใจและเชื่อใจกับการได้ทำงานในบริษัทนี้ซึ่งตั้งแต่ผมทิ้งผลงานชุดสุดท้ายเอาไว้เมื่อปี 2532 ผมก็ไม่เคยไปทำงานเพลงกับบริษัทใดเลย เรียกว่าผมอยู่กับบริษัทอโซนามาตลอด และผลงานที่ผ่านมาที่ทิ้งเอาไว้ให้แฟนๆฟังมีกี่ชุดครับ มีด้วยกันทั้งหมด 7 ชุดครับ ชุดแรกที่ผมได้เข้ามาทำจริงๆเลย ก็คือเมื่อปี 2528 มีชื่อชุดว่าเมียป๋าเพราะสาอุ ชุดที่ 2 รอรักที่อู่รถ ชุดที่ 3 ฝากเสียงแทนใจ ชุดที่ 4 คอยได้หรือเปล่า ชุดที่ 5 มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ชุดที่ 6 สัลลาพาเหตุ ชุดที่ 7 ปลาร้าดิ้นได้ครับ แต่ถึงจะหายไปเมื่อเอ่ยถึงเพลงแล้วก็ยังมีเพลงที่แฟนๆจำกันได้ ใช่ครับ ก็จะมีเพลงเมียป๋าเพราะซาอุ เอิ้นหาน้องแดง รอรักที่อู่รถ เต้ยอีแตน ห่วงหำน้อย และก็อีกหลายเพลงครับ แล้ววันนี้พร้อมแล้วใช่ไหม ที่จะมาเริ่มทำเพลงใหม่ๆ ให้แฟนๆได้ฟังกัน ครับ ผมสมโภชน์ ดวงสมพงษ์พร้อมแล้วครับ ที่จะมาเริ่มต้นร้องเพลงให้แฟนๆเพลงได้ฟังซุ้มเสียงของผมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในครั้งนี้ผมก็ได้พกพาเอาความมั่นใจมาฝากกันอย่างเต็มที่เลยเลยครับ ไม่ต้องห่วง และผมขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้แฟนๆต้องมานั่งผิดหวังกับผลงานของผมเป็นอันขาด ชุดใหม่นี้มีเพลงอะไรบ้างครับ มีเพลงเตือนเพราะหวังดี คืนถิ่นกุลา หลงฮักแม่ไม้อ้ายเสียงเกี้ยวสาว ขอบคุณที่สอน ลาก่อนบ้านเกิด หนุ่มอีสานสั่งสาว ชุดนี้มีชื่อชุดว่าคืนถิ่นกุลาครับ ก็ขอฝากแฟนๆไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นมาดูเหมือนชื่อเสียงผลงานของเขาจะค่อยๆแผ่วลง ค่อนข้างเงียบซาหายไปจากการรับรู้ของแฟนๆในวงกว้าง แต่ก็ยังคงรับใช้แฟนๆรับจ้างร้องเพลงตามงานรับเชิญทั่วไป และร้องเพลงตามห้องอาหารเหมือนนักร้องคนอื่นๆในยุคนั้น เพียงแต่คืนวันที่ 15 มิถุนายน ปี 2547 10 ปีต่อมา หลังจากที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้ คืนวันนั้นผิดแผกแตกต่างจากคืนอื่นๆ และกลายเป็นคืนเศร้าของแฟนหมอลำ ญาติมิตรและครอบครัวของสมโภชน์ ดวงสมพงษ์เมื่อเขาเสร็จจากการร้องเพลงที่ห้องอาหารอีสานบ้านนา ย่านลำลูกกา ปรากฏว่าเขาได้ประสบอุบัติเหตุถูกรถชน และโยนศพทิ้งข้างถนน โดยที่ตำรวจไม่สามารถตามจับตัวผู้ที่ทำผิดมารับผิดชอบได้ จึงกลายเป็นปริศนาจนมาถึงทุกวันนี้ว่าเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอุบัติเหตุธรรมดา หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้นซุกแฝงอยู่เบื้องหลัง หากเป็นอุบัติเหตุธรรมดา เหตุใดถึงขนาดต้องโยนศพทิ้งข้างถนนด้วยเล่าทำไมทำกันลงคอ วาระสุดท้ายของนักร้องรูปหล่อชื่อดัง จึงจบลงอย่างสะเทือนอารมณ์น่าสลดใจเป็นอย่างยิ่ง ในที่สุดก็ต้องถือว่าสาเหตุการเสียชีวิตของเขาก็คือประสบอุบัติเหตุ ก่อนที่จะเสียชีวิต สมโภชน์ ดวงสมพงษ์ได้มีผลงานเพลงใหม่ ชื่อชุดผู้ฮักบ่ได้หวัง ผู้สั่งได้เมียนดู สังกัดค่ายเทป MD ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้นำเพลงเก่าๆที่เคยโด่งดังมาทำดนตรีใหม่และร้องใหม่ในสังกัดค่าย MD เขาสมรสกับนางทัศนีสาทันมีบุตร2คน เป็นชาย1คนหญิง1คน สมโภชน์ ดวงสมพงษ์จากไปในวัยเพียง 51 ปี เป็นการจากไปเพียงร่างกาย แต่ผลงานของเขายังคงมีการนำมาร้องตามเวทีต่างๆ และมีการเปิดฟังตามช่องทางสื่อสารทั่วไป ชื่อเสียงผลงานของสมโภชน์ ดวงสมพงษ์จึงยังดังก้อง และประทับอยู่ในใจแฟนเพลงตราบนานเท่านาน